เปิดจำหน่ายแล้ว น้ำแร่เพื่อสุขภาพ ตรามูลนิธิสกิดข่าว เต่านินจา มีอย.รับรอง ถูกต้องตามกฎหมาย ผลิตโดยเดอชาเล่ จำหน่ายโดย มูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา ดื่มน้ำดีมีสุขภาพแข็งแรง และได้มหากุศล ท่านสามารถติดต่อรับบริการ น้ำแร่เพื่อสุขภาพได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สี่ หรือโทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า เก้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทางสถานีโทรทัศน์ SSK News ที วี ออนไลน์ หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์ และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้เรามีเรื่องสุดระทึกใจเหมือนกันนะครับ ที่จะมาอาบอกกล่าวกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ เนื่องจากว่า <coughs> กรณีที่มีพ่อแม่พี่น้องประชาชน หลายตำบลนะในพื้นที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับ ได้มีการมายื่นหนังสือร้องเรียนที่สำนักงาน SSK News ที วี ออนไลน์ หนังสือพิมพ์สกิดข่าวและมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจานะ ต่อจากนั้นเราก็ได้นำเรื่องเนี่ยปรึกษากับทาง ท่านสสสุธาประทีปณถลาง ในฐานะที่ท่านเป็นสสภูเก็ตเขตหนึ่ง และท่านเป็นรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร นะครับ เมื่อท่านได้เห็นหนังสือท่านก็ รับคำร้องทั้งหมด นะแล้วเราก็ไปลงพื้นที่กันมาแล้วครั้งหนึ่งนะเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าที่ทำกินของชาวบ้านนั้นถูกทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ นะได้ไป ขับไล่นะแล้วก็มีการยึดที่ทำกิน นะครับซึ่ง ที่ทำกินเนี่ยนะฮะได้มีการ ยึดนะฮะของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจป่าไม้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าที่มันยังเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เนี่ย นะ ปรากฏคือพื้นที่ที่ชาวบ้านทำกิน กับพื้นที่ที่ยึดเนี่ยนะมันกลายเป็นคนละแปลงคนละที่กัน นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็เที่ยวเอาป้ายไปปักตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ไปรื้อไปถอน พวกผลหมากรากไม้นะที่ชาวบ้านเขาเข้าไปทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะ มันก็มีการร้องเรียน ผ่านไปทางอำเภอ นะผ่านไปทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปางผ่านไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะ ก็ปรากฏว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ไม่ไปถึงไหนเลย นะครับไม่ไปถึงไหนเลย ดังนั้น ทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็มาร้องเรียนที่ กระผมเต่านินจานะ เราก็ได้มีการนำเรื่องไป ปรึกษากับทาง คณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรซึ่งผมทำงานอยู่กับทางท่านสสสุธาประทีปณถลางนะครับ หลังจากที่ท่านได้ลงพื้นที่นะสองครั้งนะครับ เสร็จแล้วเมื่อวันที่ สิบสามนะพฤษภาคมที่ผ่านมา ทางคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร นะฮะ ก็ได้มีการเชิญนะตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย นะไปสอบที่สภา โดยมีท่าน พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทนะ เป็นประธานในการสอบพร้อมกับทางท่านสสสุธาประทีปณถลางเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงนะครับ หลังจากที่มีการสอบกันเสร็จนะครับ ก็มีการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งทาง ท่านอธิบดีกรมป่าไม้ก็ได้มีการโทรลงมาที่สำนักบริหารนะ ทรัพยากรป่าไม้ที่สามจังหวัดลำปาง นะให้ระงับเกี่ยวกับเรื่องของการไปรื้อ พืชผลทางการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ แต่ก็ยังมีการกระทำอยู่นะฮะ เมื่อวานนี้วันนี้ก็ยังมีการนำไม้เหมือนไม้สลาบนะไม้ปัก นะที่ทาสีแดงๆเนี่ยนะครับ เข้าพื้นที่กันอยู่ นะครับ หลังจากนั้นนะฮะวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะพฤษภาคม นะทางท่านสสสุธาก็ลงพื้นที่ นะครับเพื่อที่จะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและจะแก้ไขปัญหาตรงนี้หรือดำเนินการอย่างไรกันต่อไป นะครับเราไปดูเรื่องราวตรงนี้เลยนะครับว่า หลังจากที่ ท่านได้สอบปากคำ เกี่ยวของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วเนี่ย นะแล้วเราลงพื้นที่เราไปพบไปเห็นอะไรบ้างไปดูเรื่องราวกันเลยครับครับจากหัวข้อข่าวบอกว่าสุดระทึก กรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรและปปท จะสำรวจพื้นที่ปลูกป่าอำเภอวังเหนืองบสามสิบล้านบาท พบเบื้องต้นนะมีหลายพื้นที่ส่อทุจริตอย่างชัดเจน เชื่อหลังทั้งสองคณะลงพื้นที่งานนี้นะ จะมีคนที่ เดินเข้าคุก และอาจจะถูกไล่ออกหลายรายอย่างแน่นอน ทำไมต้องพูดอย่างนี้นะฮะเพราะว่า หลายที่มันชัดนะครับว่าเป็นการแหกตาเป็นการโกหก นะในการปลูกป่าซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ จากรายละเอียดนะครับยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่ทางท่านสสสุธาประทีปณ ถลางสสภูเก็ตเขตหนึ่ง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ตำบลร่องเคาะ ตำบลวังทองอำเภอวังเหนือติดตามงานที่ ประชาชนร้องเรียนเรื่องป่าไม้นะที่ยึดที่ทำกินของประชาชน เพื่อไป เป็นที่ปลูกป่า ตามโครงการที่ใช้งบถึงสามสิบล้านบาท แต่ไม่มีพื้นที่ปลูกป่าที่แน่นอนจึงพยายามใช้อำนาจโดยมิชอบยึดที่ทำกินของชาวบ้านที่นอกเหนือจากการที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจป่าไม้ได้เข้าทำการยึดนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โดยพยายามใช้แผนที่ที่อ้างว่าพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ได้มีการยึดไว้แล้ว แต่ก็มีการย้ายป้ายเปลี่ยนสถานที่ไปหลายแห่งพร้อมกับพยายามปลูกป่าในพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน ที่ออกไปปักเขตที่จะทำการปลูกป่าพื้นที่ไหนที่ชาวบ้านไถแล้วปลูกข้าวโพดปลูกมันเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่ จะเอาไม้ไปปักเพื่อที่จะทำการปลูกป่าแล้วก็ขับไล่ชาวบ้าน และมีการข่มขู่บอกว่าถ้าใครเข้าพื้นที่ใครเข้ามาปลูกก็จะมีการจับกุมดำเนินคดีพร้อมกันนี้ก็มีการแจ้งความไว้หลายคดีนะครับ เพราะเท่าที่ผ่านมานั้นหลายพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปปลูกป่า แต่ไม่มีต้นไม้ที่ปลูกแต่อย่างใด รวมทั้งมีการแหกตาปลูกป่าในพื้นที่ป่าธรรมชาติที่มีป่าอยู่แล้วแต่จากการลงพื้นที่ของท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง รองประธานกรรมาธิการ การปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรกับชาวบ้าน และสื่อมวลชนนะ โดยมีกระผมเต่านินจานะร่วมด้วย พบว่าพื้นที่ป่าธรรมชาติที่ปลูกนั้นไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียว มีเพียงไม้ที่ปักและทาสีแดงไว้เท่านั้น บางที่บางแห่งก็มีถุงดำ เสียบไว้อยู่ นะแต่ส่วนใหญ่ไม่มีนั่นก็เท่ากับว่ามันไม่มีการปลูกป่าที่แท้จริงนะครับ เท่ากับเป็นการแจ้งว่ามีการปลูกป่าอันเป็นเท็จนะโดยสิ้นเชิง ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีทั้งในพื้นที่หมู่หกตำบลวังทองหมู่แปดตำบลร่องเคาะและหมู่สอง นะซึ่งพื้นที่ลักษณะดังกล่าวกระจายไปหลายพื้นที่ นะครับไม่เพียงเท่านั้น ยังมีความพยายามรุกเอาที่ของชาวบ้านที่ทำมาหากินเข้าทำการปลูกป่า แล้วมีการนำเอาแผนที่มากางให้ชาวบ้านก็ปรากฏว่าผิดพื้นที่ไปหลายแปลงจนมีการแอบขนย้ายป้ายไปปักที่ใหม่ นะและที่น่าสังเกตนะครับป้ายที่ทำการปักเพื่อที่จะระบุพื้นที่ปลูก หรือแปลงที่จะปลูกป่านั่นนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนสถานที่ได้นะตามใจที่ต้องการ และป้ายโครงการปลูกป่าไม่มีการระบุงบประมาณในแต่ละแปลงอีกด้วย จึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการดำเนินการปลูกป่าในพื้นที่อำเภอวังเหนือหลายตำบลนั้นผิดข้อเท็จจริงแทบจะทั้งหมดนะครับ <coughs> ขอไปครับ เท่ากับเป็นการละลายงบทั้งยังแหกตาปักไม้ในป่าเดิม นะหรือว่าป่าที่มันมีเป็นป่าอยู่แล้วนะครับ ว่ามีการปลูกป่าแต่ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวและยังมีการย้ายป้ายปลูกป่าไปทั่วแถมยังไม่ลงในป้ายที่เกี่ยวกับงบประมาณในการปลูกแต่ละแปลงจึงเห็นว่าน่าจะส่อทุจริตนะงบประมาณสามสิบล้านบาทน่าจะมีการใช้ไปเป็นจำนวนไม่น้อย นะหลังจากนั้นก็ต้องพยายามเร่งหาพื้นที่ปลูกป่าเพื่อที่จะถ่ายรูปนะแจ้งไปยังส่วนกลางนะ และเมื่อเป็นอย่างนี้นะจึงเข้าทำการตรวจสอบหลัง กรรมาธิการปปชเรียกผู้ร้องไปสอบเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมหกสี่ที่ผ่านมา ต่อจากนั้นก็จะมีการเรียกเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะนายอำเภอตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านนะอำเภอวังเหนือในเขตพื้นที่ที่มีการรับผิดชอบทั้งหมด เพราะมีกระแสข่าวลือสนั่นว่ามีการแจกเงินให้หลายฝ่ายรวมแล้วหลายล้านบาทซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบนะครับ แต่มีการลือกันอย่างนั้นและดูท่าทีของผู้นำนะฮะระดับท้องถิ่น นะทั้ง ระดับอำเภอท่าทีจากการที่จะพยายามช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนพยายามที่จะหาข้อเท็จจริงกลับเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในทางจังหวัดเองก็ ไม่ค่อยเอาใจใส่นะเฉยๆนะครับ ดังนั้นเมื่อมีการร้องไปที่กรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรจึงมีการเชิญแกนนำชาวบ้านลงไปให้ปากคำเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกสี่ที่ผ่านมานะ และได้มีการลงพื้นที่นะของท่านสสสุธาประทีปถลางเพื่อตรวจดูข้อเท็จจริง และก็พบว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นหลายกรณี ในการปลูกป่าในพื้นที่หลายตำบลของอำเภอวังเหนือและคาบเกี่ยวกับอำเภอแจ้ห่มอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้คงจะไม่จบลงง่ายๆนะหลังจากที่มีการลงพื้นที่ครั้งแรก ก็พยายามที่จะให้โอกาสนะในการที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยปรับนะครับ หาพื้นที่ที่เป็นข้อเท็จจริงแต่ปรากฏว่ายังเป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นทางกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร นะชาวบ้านได้มีการยื่นเรื่องร้องไปทางปปทอีกส่วนหนึ่งด้วย และอีกไม่นานนี้หากโควิดเบาบางลง ทางคณะกรรมาธิการและเจ้าหน้าที่ของปปทชุดที่ทำการล่อซื้อ เรื่องของการทำบัตรชาติพันธุ์และมีการเรียกเก็บเงินรายละ ห้าหมื่นห้าพัน บาท นะฮะ จนสามารถจับกลุ่มนะกลุ่มขบวนแก๊งนะขบวนการค้ามนุษย์ ของอำเภอเวียงแหงได้ทั้งชุดนะรวมทั้งนายอำเภอด้วยนะครับ ก็จะลงพื้นที่ทำการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้พร้อมกันด้วยเช่นกันเพราะปปทชุดนี้เป็นชุดที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะเอาเงินไปอุดไปยัดปากคงจะลำบากนะครับ เพราะงบประมาณที่ดำเนินการมาถึงสามสิบล้านบาทนั้นน่าจะมีการเบิกจ่ายกันไปแล้วนะจำนวนมากแต่พื้นที่ปลูกป่าจริงนั้นไม่มีจึงพยายามที่จะรุกที่ทำกินของชาวบ้านและแหกตาปลูกป่าในพื้นที่ป่าธรรมชาติปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจนเพื่อที่จะบอกว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จเรียบร้อยเหมาะสมกับการใช้งบประมาณดังกล่าวแต่แท้จริงแล้วงบที่เบิกใช้ไป กันอย่างสนุกสนานนั้นหากไม่มีการปลูกป่าที่แท้จริงทั้งหมด มีเพียงบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เล็กๆเท่านั้นจึงอยากให้มีการติดตามดูกันต่อไปว่าโครงการปลูกป่าสามสิบล้านบาทนี้ผลจะออกมาอย่างไรแต่เท่าที่ดูเบื้องต้นแล้วน่าจะไม่รอดนะจะมีคนเดินเข้าคุกและถูกออกจากราชการอีกจำนวนหลายคนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าจากการที่เราลงพื้นที่ไปดูพื้นที่ป่าพื้นที่การปลูกป่านั้นเนี่ยนะปรากฏว่า มันไม่มีความเหมาะสม ใน หลายๆประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ป่าธรรมชาติเนี่ย นะมีแต่เสาป้ายสีแดงๆปักไว้บ้างล้มบ้างระเนระนาดแต่ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ไม่มี และที่สำคัญก็คือในพื้นที่ปลูกป่าป่าที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย ไม่สมควรที่จะไปยุ่งกับมันนะเพียงแต่ว่า มา จับมือกับชาวบ้าน แล้วป้องกันไฟป่าไม่ให้เข้า นะครับไม่กี่ปีป่ามันก็จะฟื้น <coughs> แต่ปรากฏว่ามีการเข้าไปปลูกป่า นะซึ่งมันก็ไม่ถูกตามหลักเกณฑ์นะตามหลักการที่จะปลูกป่านะให้กลับคืน ฟื้นแผ่นดินนี้ให้กลับคืนมาแต่ประการใด นะครับ นี่คือสิ่งที่ทางท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางได้ลงพื้นที่ นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะติดตามนำเสนอเรื่องนี้กันต่อไปนะครับแล้วก็จะขุดคุย นะ การใช้งบประมาณการกระทำการใดๆก็ตามที่มันไม่ถูกไม่ควรเนี่ยของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพราะเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งหลายที่หลายทาง เสียงบไปประมาณไปปีละหลายร้อยหลายพันล้านบาทแต่ปรากฏว่าป่าไม่เป็นป่าดังที่ได้มีการกระทำหรือการโฆษณากันไว้ อย่างที่ผ่านๆมาในแต่ละปีเราเสียงบประมาณเยอะมาก แต่เรากลับไม่ได้ป่าคืนเลยแม้แต่ป่าเดียว นะครับตรงนี้เราเคยติดตามมาหลายปีแล้วและเคยย้อนหลังไปดูหลังที่มีการปลูกป่ากัน นะครับ ครับทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวข่าวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกป่า นะครับ คือเราจะเห็นนะครับ ผมอยู่ในจังหวัดลำปางมานานสมัยก่อนทำข่าวทีวีช่องใหญ่ช่องหนึ่งเนี่ย หลายคนก็คงถูกเชิญนะเชื่อเหลือเกินว่าสื่อมวลชนเนี่ย ถูกเชิญไปปลูกป่ากันนะบ่อยครั้ง ทำพิธีกันอย่างใหญ่โตโหบางพื้นที่นี่ทำพิธีเหมือนกับ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะเสด็จนะแต่ก็ไม่มีใครหรอกครับมีสส มีอะไรพวกนี้นะไปปลูกป่ากัน หลังจากปลูกป่าเสร็จนี่ก็เชื่อเหลือเกินว่าสื่อส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ย้อนรอย แต่กระผมเต่านินจานี่นะครับได้ย้อนรอยหลายแปลงหลายพื้นที่ นะครับ แม้แต่แปลงที่เป็นเส้นทางไป เอ่อเขื่อนกิวลมนะจากปากทางเข้าไปประมาณกิโลเศษๆเนี่ย ด้านขวามือนะครับ มีการปลูกป่ากันอย่างโหใหญ่โตมโหฬารมาก นะงบประมาณเป็นสิบ สิบล้านยี่สิบล้านอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าพอปลูกปีนี้เสร็จปีต่อไปเนี่ยนะครับผมกลับไปย้อนรอยดู เหลือต้นไม้ปลูกเพียงไม่กี่ต้น นอกนั้นตายหมด นะครับแค่นั้นยังไม่พอจากวันนั้นมาถึงวันนี้ป่าตรงนี้ไม่เป็นป่าครับ ไม่มีพื้นที่ป่าเลยแม้แต่นิดเดียว นะแถมยังกลายเป็นไร่สับปะรดของชาวบ้านของนายทุนคนไหนก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน ไอ้อย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการปลูกป่าในแต่ละปีนั้นเนี่ย นะฮะ มันไม่เกิดผลประโยชน์ใดๆเลยต่อป่า นะครับเหตุก็เพราะว่า ทางส่วนราชการทำเองต้นไม้ก็มีราคาแพงนะครับและการปลูกป่าแต่ละครั้งเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ไม้ประดู่ไม้แดงไม้มะค่าไม้เบญจพรรณใหญ่ๆซึ่งชาวบ้านเองเขามองไม่ออกครับ ว่าจะ เขาจะมีส่วนร่วมเขาจะมีส่วนได้เขาจะมีส่วนใช้อะไร แม้แต่เรื่องของการปลูกป่าเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำก็ตามเนี่ย เพราะไม้เหล่านี้นะครับต้นมันเล็ก พอปลูกเสร็จไฟป่าเข้าปีต่อไปไฟป่าเข้าตายหมดหรือไม่ก็คนเข้าไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือไม่ก็คนเข้าไปถางทำเป็นที่ทำกิน นะครับ ในที่สุดป่ามันก็ไม่ได้แล้วปีต่อไปก็ปลูกอีกใช้งบอีก ก็จะหมุนวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย หลายจังหวัดนะครับโครงการปลูกป่าพากันติดคุกไปหลายรายแล้ว นะเห็นว่าจังหวัดแพร่ก็ถูกปลดออกหลายคนนะเจ็ดแปดคนใช่หรือไม่ เหตุการณ์ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละครับเอาเงินมาใช้กันเอาเงินมากินกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการปลูกป่าเนี่ยท่านต้องศึกษาดีๆแล้วก็จับมือกับชาวบ้าน ถ้าจะปลูกป่าเสริมในป่าที่มันเป็นป่าอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านต้องอให้ชาวบ้านเข้ามาร่วม แล้วการปลูกป่าตรงนี้แทบจะใช้งบประมาณไม่มาก จะใช้บ้างบ้างก็เป็นแค่ค่าอาหารการกินนะอะไรต่อมีอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ารถค่าน้ำมัน ถามว่าทำไมครับ ถ้าเราจะปลูกป่าเนี่ยเราเราบอกว่าเอาพื้นที่เนี่ยเท่าไหร่สมมติร้อยไร่ เราทำเป็นป่าเขาเรียกว่าธนาคาร อาหารนะของชาวบ้านเลยได้หรือไม่ ก็ขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละครับ อ่าอ่าครอบครัวครอบครัวละต้นไม้คนละห้าต้นใครมี ขนุนใครมีมะม่วงใครมีมะขามป้อมมะขามเปียก นะใครมีลำไยมีอะไรก็ตามเนี่ยนะเพาะมา ให้ต้นมันโตพอสมควรแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาปลูกร่วมกัน แล้วก็ดูไฟป่าร่วมกัน เมื่อพืชต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นขนุนมะม่วงพุทราพุทราลำไย น้อยหนาอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะกล้วยอ้อย ตลอดจนไม้ยืนต้นไม้ล้มลุกนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะชาวบ้านเขาจะมองออกว่า เมื่อเขาปลูกไปแล้วเนี่ยกี่ปีจะได้ผล และเขาจะได้ประโยชน์ นะครับ เพราะเมื่อของต่างๆเหล่านี้มันออกมาเต็มป่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไผ่รวกไผ่ไร่ไผ่บงนะต้นไม้ก็ปลูกแซมไปด้วยถ้าจะเอาไม้ประดู่ไม้แดงก็ทางการจัดมาแต่ราคาอย่าสูงจนเกินเหตุ นะปลูกผสมผสานกันแล้วขอความร่วมมือกับชาวบ้านชาวบ้านเขาก็จะช่วยดูแลเรื่องของฟืนของไฟนะเพราะว่าเป็นพื้นที่เขาแล้วเขามองออกครับว่าผลไม้รากไม้ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยกี่ปีเขาจะได้ประโยชน์ นะครับกี่ปีเขาจะได้เก็บได้กิน ทีนี้พอมันโตขึ้นมามันออกลูกออกผลเนี่ย นะครับมันเกิดประโยชน์ต่อชาวบ้านเกิดประโยชน์ต่อประชาชนคนยากจน นะพูดง่ายว่าเด็กเลี้ยงควาย ไม่มีเงินเดือนไม่มีที่ไร่ที่นารับจ้างเลี้ยงควายเขาอยากกินตำมะนุนนะถึงหน้าที่มะนุนออกในป่าเต็มเลยเขาก็ไปเก็บเพราะไม่ใช่ของใครเป็นของส่วนรวม นะเขาก็ไปเก็บมา แกงมะนุนมายำมะนุนมาทำซุปบักมี่นะ ก็ได้กิน ไม่ต้องไปขโมยของชาวบ้าน อยากจะกินยำมะม่วงอยากจะกินมะม่วงสุกนะถึงหน้ามะม่วงก็กิน นะเลี้ยงควายไป มะขามเปียกนะมะขามเปรี้ยวเนี่ยนะครับมันออกฝักออกลูกขึ้นไปขยมเสร็จปุ๊บเลี้ยงควายไปแกะไปนะครับก็สามารถได้มะขามเปียกไปขายได้เงินเพิ่มอีกเห็นไหม พวกนกหนูพวกสัตว์ป่าต่างๆมีผลไม้รากไม้ไว้กินเขาก็จะกลับมา นะนั่นคือเขาเรียกว่าธนาคารอาหารนะของมวลมนุษยชาติ ธนาคารอาหารของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมกันนะร่วมแรงร่วมใจกันปลูก เราไม่ต้องไปทำลายเขานะเขาปลูกเขาโตขึ้นมาเนี่ย นะทุกคนเก็บกินได้ทุกคนไปเก็บไปขายได้ นะฮะไอ้ตามต้นไม้ใหญ่ๆก็ปลูกอ่า อ่า อะไรฮะพริกไทยนะครับ นะครับมันก็สามารถที่จะเก็บเม็ดพริกไทยได้พริกไทยไปขายได้ นะปลูกพลูกินหมากเนี่ยนะครับพลูก็ขายได้ และของพวกนี้ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยใส่ยานะเขาโตของเขาขึ้นเองนะครับ ถ้าคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้สิครับมันถึงจะได้ผล แต่ถ้าการไปรังแกชาวบ้านแล้วก็เพื่อที่จะปลูกป่าอย่างที่ผมไปดูที่วังเหนือมาเนี่ย นะป่ามีตรงไหนบ้างปลูกกันมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย นะมีบางแปลงก็ผมถึงบอกว่า ไม่ใช่ไม่มีเลยแต่แปลงไหนที่ป่าไม้ปลูกเองแล้วก็เจ้าชาวบ้านไม่ได้ร่วมไม่เคยมีต้นไม้อยู่ แต่แปลงไหนที่ปลูกแล้วมีชาวบ้านเข้าไปทำมาหากินตามร่องของต้นไม้ได้มีป่านะครับ ก็เห็นมีอยู่หลายแปลงเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ไม่ใหญ่แปลงเล็กๆเนี่ยนะครับ มีมะขามป้อมนะมีต้นมงต้นไม้บ้างมีต้นว่าต้นอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ไอ้มะขามป้อมต้นว่าต้นอะไรพวกนี้ถ้าถ้าปลูกในป่าที่มันเป็นป่าธรรมชาติด้วย มันก็จะได้ประโยชน์อย่างที่ผมว่า นะครับ และการปลูกป่านั้นต้องเอาชาวบ้านร่วมครับ ให้เขาเห็นให้เขามีสิทธิ์ที่เขามาร่วมไม่ใช่ไปรังแกชาวบ้าน นะและการปลูกป่าที่วังเหนือเนี่ยไปปลูกในป่าธรรมชาติแต่ไม่ใช่เป็นป่าไม้อย่างที่ผมว่าเป็นต้นอะไรก็ไม่ทราบเพราะไม่เห็นต้นไง เห็นแต่ไม้ปักทาสีแดงไว้นะล้มระเนระนาดไปหาเดินดูทั้งป่า จะดูว่าต้นไม้ที่เขาปลูกไว้น่ะมันไม้อะไรขึ้นโตใหญ่แค่ไหนไม่มีสักต้น อย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไปยัง กรมป่าไม้ อธิบดีกรมป่าไม้นะฮะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ถ้าท่านยังปล่อยให้ลูกน้องของท่านพากันแหกตาแล้วเอาเงินของงบประมาณ <coughs> ที่เป็นภาษีจากประชาชนมาละลายกันอย่างเงี้ยมาละลายมาละเลงกันอย่างเงี้ยนะครับ มันจะพัฒนาได้ยังไง ไม่ได้หรอกครับ นะชาวบ้านก็เดือดร้อนนะไอ้พวกนี้ก็ ไปไล่บี้ไล่จับถือว่ามีอำนาจไปแจ้งความ นะตำรวจก็เข้าข้างป่าไม้อำเภอก็เข้าข้างป่าไม้กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าข้างป่าไม้นะแทนที่จะแยกเป็นส่วนๆที่ทำกินคือที่ทำกินนะครับป่าช่วยกันปลูกรอบริม พื้นที่เนี่ยขอให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าได้ไหม ปลูกไผ่ปลูกอะไรคุณก็ได้กินได้ใช้ด้วย นะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลเรื่องฟืนเรื่องไฟ อย่างนี้สิครับมันถึงจะได้ป่าแต่ถ้าท่านจะปลูกกันอย่างนี้นะครับออย่างที่ปลูกที่วังเหนือเนี่ย แล้วก็ในหลายพื้นที่ของจังหวัดลำปาง จากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสิบปียี่สิบปี ตรงไหนบ้างครับที่เป็นป่าสมบูรณ์ ที่ปลูกแล้วป้ายยังอยู่ที่ปลูกแล้วสามารถชี้ได้ว่าเป็นการปลูกนะ ช่วยพาผมไปดูหน่อย นะเพราะว่าผมตามเรื่องนี้มาโดยตลอดผมยังไม่เคยเห็นเลยว่าตรงไหนที่ปลูกแล้วเกิดป่าที่อุดมสมบูรณ์ นะเพราะฉะนั้นข้องใจ และแน่นอนครับสำหรับ เรื่องนี้นะถ้ากรรมาธิการทั้งสองคณะ นะครับทั้งของปปชสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ปปท นะลงพื้นที่ผมว่างานนี้มีหนาวอย่างแน่นอนไม่ใครก็ใครได้สังเวยคุกกันบ้างนะครับและใครที่ ไปรับเงินรับทรัพย์เขามาแล้วแล้ว เข้าไปเข้าข้างทางเจ้าหน้าที่นะครับก็เตรียมตัวไว้นะการให้สินบนการติดสินบนการรับสินบนสิ่งต่างๆเหล่านี้ อย่างไรท่านก็หนีไม่พ้นนะความจริงคือความจริง นะความจริงคือสิ่งที่ไม่ตาย และความจริงมันจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีแต่ความอัปรีนะครับมันจะนำไปสู่คุกตารางในที่สุดนะครับ จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ และถ้าใครไม่เชื่อก็ทำกันต่อไป และถึงเวลานั้นกรรมจะตามสนองเงินของแผ่นดินงบประมาณของแผ่นดินใครก็ตามทุจริตคอร์รัปชันแม้แต่บาทเดียวมันจะมีอันเป็นไปทุกผู้ทุกคนตรงนี้นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหรือพ่อของแผ่นดินพระองค์ทรงตรัสไว้และทรงสาปแช่งไว้ และท่านก็จะเห็นว่าหลายคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ไร้แผ่นดินอยู่แม้จะมีเงินพันล้านหมื่นล้านก็ตามเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ ประชาชนคือหัวใจของประเทศจัดสรร จัด พื้นที่นะแยกให้ออกอย่างชัดเจนผมเชื่อว่าถ้า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเจ้าหน้าที่พึ่งชาวบ้านชาวบ้านพึ่งเจ้าหน้าที่รัฐในทุกๆหน่วยงานในทุกๆกระทรวงทบวงกรม แน่นอนนะประเทศเราจะได้ป่านะประเทศเราจะได้รับการพัฒนา และประเทศเราก็จะเจริญก้าวหน้าความอยู่ดีกินดีก็จะนำมาซึ่ง สู่ประชาชนอย่างแน่นอน จึงขอฝากไว้ใน เรื่องนี้กับทุกๆหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอ ทางผู้นำท้องถิ่น นะครับทางจังหวัด ถ้าทำไม่ได้ก็ฝากถึงอธิบดีกรมป่าไม้ฝากถึงกระทรวง และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเลยไปถึงพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีช่วยดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย สำหรับวันนี้กับผมเต่านินจาลาไปก่อนสวัสดีครับ